กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพครับและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ สำหรับกลุ่มของผมกลุ่มแล้วแต่นะครับ มีสมาชิกในกลุ่มดังต่อไปนี้ครับ1ครับนางสาวกัญญารัตน์จันทนนท์ครับ2นางสาวเนติกาบุญสวัสดิ์และกับผมนายวรชิตศรีสังครับ จากที่กลุ่มของผมนะครับ ได้ฟังทอล์กโชว์ของอาจารย์จตุพลชมพูนิชนะครับ ก็ได้สาระและประโยชน์ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1ครับคือการเลี้ยงลูกนะครับ การเลี้ยงลูกนะครับควรมีขอบเขต นะครับ และอยากให้ลูกเป็นอะไรครับ ควรปลูกฝังตั้งแต่เด็กครับ ควรให้ความอบอุ่น นะครับ แล้วก็ไม่ควรตามใจลูกมากเกินไปครับ
สำหรับมุกที่2นะคะก็คือการจีบสาวค่ะสำหรับอาจารย์ก็จะให้ข้อคิดนะคะว่าการตั้งใจทำอะไรแต่ละอย่างมันก็ต้องมีความพยายามค่ะความพยายามนั้นก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
ส่วนเทคนิคการพูดเราควรพูดด้วยถ้อยคำที่เหมาะสม และก็ดึงดูดผู้ฟังให้ได้มากที่สุด จะทำให้ผู้ฟังเกิดความสนใจ ไม่ทำให้ผู้ฟังน่าเบื่อ แล้วก็ในการพูดเราควรใช้สำนวนที่ถูกต้อง และออกเสียงอักขระชัดเจน เช่นเสียงรอเรือและก็ลอลิงค่ะ และกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ